เจ๊นางเดือดจัด ปราบนักเลงคีย์บอร์ดในลาว บุกถึงบ้านเลขที่ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา 5 โมงเย็น ทางเมืองไทยเมืองลาวก็ประมาณ 6 โมงเช้า เพิ่งเลิกงานมาครับพี่น้อง ทักทายพี่น้องฝั่งไทย ฝั่งลาว รวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง ทางช่องยูทูบวิถีคนสองฝั่งโขง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง เจ๊นางเดือด เจ๊นางเจ้าของร้านทองคำพอใจ ถือว่าเป็นเศรษฐีลาวคนหนึ่ง อยู่ตรงข้ามกับจังหวัดมุกดาหาร ประเทศลาว ประเด็นมันก็คือว่ามีนักเลงคีย์บอร์ดคนลาวไปป่วน เวลาเขาไลฟ์สดขายของ หรือเขาไลฟ์สดพูดคุยกับ FC เขา ก็ไปคอมเมนต์ในทางที่เสียหาย แล้วก็มีการส่งข้อความไปท้าทายเขาอีกนะ ข้อความที่คอมเมนต์เข้าไปนะครับ เป็นข้อความ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นนะครับ เขาถามว่า ผัวเจ้าเลิกขายยาบ้าหรือยัง แล้วก็มีการส่งข้อความไปหลังบ้านด้วย เหมือนไปป่วนนะครับ คนนี้นะครับเป็นคนลาว เจ๊นางเดือดนะครับ บุกถึงบ้าน จะแจ้งความจับ เพราะว่าเจ๊นางนี่คือสามีเป็นคนไทย คนลาวคนนี้ทำงานอยู่ในประเทศไทยก็ไม่รอด เพราะว่าเจ๊นางไม่ยอม แล้วก็เอารูปนี้บุกถึงบ้านเลขที่เลย ของจริงนะครับ เดี๋ยวลองไปดูคลิปสั้นๆ ของเจ๊นางนะครับ แล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์เข้ามาว่าถูกต้องหรือไม่ หนุ่มลาวคนนี้นะครับ
ຂ້ອຍຈະເອົາເລື່ອງໃຫ້ເຖິງທີ່ສຸດ ແລະຢູ່ໄທ ຜົວຂ້ອຍເປັນຄົນໄທ ຂ້ອຍຊິໃຫ້ຜົວຂ້ອຍແຈ້ງຄວາມດຳເນີນຄະດີກັບເຈົ້າ ຂໍ້ຫາໝິ່ນປະໝາດ ເຮັດໃຫ້ເສຍຊື່ສຽງ. ຂ້ອຍຊິໄປຫາພໍ່ເຈົ້າ ແລະຂ້ອຍກໍຊິຖາມລາວວ່າ ລະເຈົ້ານີ້ເວົ້າຖືກລະບໍ? ເຈົ້າມີພະຍານຫຼັກຖານມາແຕ່ໃສຈັ່ງເວົ້າໃສ່ຂ້ອຍ? ສິ່ງທີ່ເຈົ້າກ່າວຫາຂ້ອຍນະມັນບໍ່ຖືກ. ເຈົ້າບໍ່ມີພະຍານ ບໍ່ມີຫຼັກຖານ ແລະເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເຄີຍຊື້ເຄີຍຂາຍ ບໍ່ໄດ້ອີ່ຫຍັງກັບຂ້ອຍ. ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຮູ້ຈັກຂ້ອຍ ແລະຢ່າຫາວ່າເຈ້ນາງມີເງິນຫຼາຍຂົ່ມເຫງຄົນທີ່ດ້ອຍກວ່າ. ຢ່າເວົ້າ.
ເພາະວ່າຂ້ອຍອົດມາຫຼາຍແລ້ວ. ກ້າເມັ້ນຂ້ອຍແລ້ວຍັງກ້າສົ່ງຂໍ້ຄວາມມາທ້າທາຍຂ້ອຍອີກ. ດັ່ງນັ້ນ ຢ່າເວົ້າໃສ່ຂ້ອຍວ່າຂ້ອຍຂົ່ມເຫງ
มีผู้ใหญ่บ้านด้วยนะ
ຄົນທີ່ດ້ອຍກວ່າ ຢ່າເວົ້າເດັດຂາດ. ເຮົາຢາກຖາມວ່າໄດ້ແມ່ນໃສ່ເຮົາເນາະ ເຮົາກໍໄດ້ລົງໄປຕອບລາວ ແລ້ວເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຖືສາ ແລ້ວລາວຄອມເມັນຕໍ່ອີກຫ້າຄອມເມັນ ແຕ່ເຮົາແຄປບໍ່ທັນ. ແລະດຽວນີ້ແຫຼະ ຫຼັງຈາກລາວຄອມເມັນແລ້ວນະ ນອກຈາກຄອມເມັນ ມີຫ້າຄອມເມັນ ລາວຄອມເມັນ ໜຶ່ງ ແລະແມ່ນວ່າຜົວເຈົ້ານະອອກແຕ່ຄຸກແລ້ວບໍ່? ສອງ ໃຫ້ລາວມາສົ່ງຢາໃຫ້ຂ້ອຍແດ່ ຂ້ອຍຢູ່ຫຼັກ 35 ລາວຂາຍຢາ
ຂໍໂທດເດີຄັບ
ລາວຂາຍຢານະ ຍັງຂາຍຢູ່ບໍ່? ຖາມແບບນີ້ເນາະ ສອງສາມອັນ. ເຮົາກໍວ່າຊິບໍ່ຖືສາແລ້ວ ແລະສົ່ງຂໍ້ຄວາມນີ້ເປັນຂໍ້ຄວາມຫາເຮົາເລີຍ ເວລາຕາມນີ້ ລາວສົ່ງຂໍ້ຄວາມຫາເຮົານີ້ ບອກຊື່ລາວ ລາວຖາມວ່າຜົວເຈົ້າເລີກຂາຍຢາແລ້ວບໍ່? ເຮົາເລີຍ
ອ້າວ ເຈົ້າອັນຄອມເມັນແນວໃດ ດ່າເຈ້ນາງ ເວົ້າເຈ້ນາງຖາມເລື່ອງຜົວ ເພິ່ນວ່າຂາຍຫືດຂາຍຢາວ່າ ສຽງນີ້ແມ່ນສຽງເຈົ້າໂລດ. ເພິ່ນກໍມາຂ້ອຍເລີຍ ເຮືອນຂ້ອຍມາຂຶ້ນເຮືອນພໍ່ບ້ານດຽວນີ້. ອ້າວ ໂອ້ຍ ເວົ້ານຳເພິ່ນດີໆນະເຮີ້ຍ. ໂອ້ຍ ເປັນຈັ່ງໃດ ໂທລະສັບໂທໄປໃຫ້ໝູ່ຫຼິ້ນ ຜີບ້າບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນ ສຽງໝໍນີ້ເລີຍ.
นี่แหละครับทุกคน นี่คือนักเลงคีย์บอร์ดใน สปป.ลาว คือจริงๆ แล้วเนี่ยคือการคอมเมนต์นะครับ ผมก็ถามว่าคอมเมนต์แบบนี้มันทำให้เขาเสียหายไหม เสียหายนะ เจ๊นางนี่บุกถึงบ้านเลขที่ แล้วก็เอาผู้ใหญ่บ้านตามไปนะครับ ไปถึงบ้านนะครับ แคปหน้าจอปริ้นรูปออกมานะครับ พ่อก็ยอมรับว่าเป็นลูก ทีนี้เดือดร้อนนะครับ เดือดร้อนก็อัดคลิปออกมาขอโทษ ตอนนี้ทำงานที่ประเทศไทย นึกว่าจะเป็นนักเลงใหญ่มาจากไหนนะครับ ที่แน่ๆ คือถ้าไม่ส่งข้อความไปหาเขาหลังบ้านน่ะ เขาอาจจะไม่ตามถึงบ้านเลขที่หรอก เหมือนไปป่วนเขา บอกว่าสามีคุณเนี่ยเลิกขายยาบ้าหรือยัง เอายาบ้ามาส่งหน่อยที่สถานที่แห่งหนึ่งในลาว ก็คือหลักเท่าไหร่ หลัก 35 พูดเหมือนตัวเองอยู่ใน สปป.ลาว นึกออกไหม ที่ไหนได้ตัวเองทำงานอยู่ที่ประเทศไทย แล้วไปป่วนเขาว่าตัวเองอยู่ อยากให้เขาคิดว่าตัวเองอยู่ที่ลาว ปัญหามันอยู่ตรงนี้ ทีนี้คือผู้ใหญ่บ้านเนี่ยคือต่อสายเลยนะ ต่อสายไปหาเลย อันนี้คือเจ๊นางถามว่าทำไมมันเกิดประเด็นเรื่องนี้ ทำไมมีคนคอมเมนต์แบบนี้ อันนี้คือผมเข้าใจ ผมเข้าใจนะ บางคนเนี่ย ในช่วงหนึ่ง ช่วงหลายปีก่อนนะครับ ตอนที่เจ๊นางวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการเมืองบ้าง เรื่องการบริหารประเทศ เรื่องเจ้าหน้าที่รัฐใน สปป.ลาว เมื่อก่อนก็เดือดเนาะนะครับ แล้วก็มีฝ่ายหนึ่งที่ไม่เห็นด้วย หรือว่าเอาง่ายๆ ครับ คือไม่ชอบคนลาวที่แสดงความคิดเห็นแบบนี้ ต้องการให้คนลาวเนี่ยสนับสนุนรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวทั้งหมด แล้วก็มันต่อมามันก็มีอีกช่วงหนึ่งที่แฟนเจ๊นาง ได้ข่าวว่าถูกจับถูกกักตัวอยู่ที่ฝั่งไทย อันนี้คือมันเป็นแค่ข่าวนะครับ วงเล็บ รายละเอียดเรื่องการจับมันไม่ได้ชัดเจนว่าจับข้อหาอะไร ถูกจับเพราะอะไร ติดคุกหรือไม่กักตัวหรือไม่ เพราะว่ามันเป็นข่าวโคมลอย รายละเอียดมันยังไม่ชัดเจน จากนั้นมาก็มีกระแสคน เข้าใจไหมครับ กระแสคนพูดหูต่อหูนะครับว่า ค้ายาบ้าหรือเปล่า ทำไมถูกจับ แล้วบางคนก็คือเอาง่ายๆคือไม่ชอบเจ๊นางด้วยแหละ ที่เจ๊นางเขาวิจารณ์นั่นนี่แหละนะครับ ช่วงหนึ่งก็จะมีคนพยายามที่จะล้มไง จะล้มเขา เข้าใจไหม บวกกับโปรไฟล์เขามีเงิน เขารวย เป็นเจ้าของร้านทอง ก็คิดว่าเขาเนี่ยรวยมาจากการขายยาบ้าหรือเปล่า คือพยายามที่จะสื่อความหมายให้สังคมเนี่ยตีความหมายว่าเขาเนี่ยรวยมาจากธุรกิจสีเทาประมาณนั้นนะครับ แต่คนที่ออกมาคอมเมนต์นะครับ ผมมองว่า ไม่ได้มีพาวเวอร์พอ ไม่ได้มีอำนาจพอ หรือไม่ได้มีหลักฐานที่ชัดเจน ถ้าหวังแค่จะมาป่วนเฉยๆเนี่ย ทุกวันนี้นะ คุณขึ้นรูปโปรไฟล์ คุณมีรูปชัดเจน คุณมีที่อยู่ มีบ้านเลขที่ ถามว่าเขาตามถึงบ้านไม่ยากนะ สำหรับคนที่เขาถึง เขาเอาจริง เขาไม่ปล่อยให้ผ่านไปนะ บางทีเขาก็อยากสั่งสอนให้สังคมเห็นว่า การที่จะมาคอมเมนต์หรือใส่ร้ายคนอื่นประมาณว่าดูหมิ่นคนอื่นให้เสียศักดิ์ศรีเนี่ย หนึ่งมาคือเจ๊นางเขาก็เป็นคนหนึ่งที่มีผู้ติดตามเยอะ เอาง่ายคือคนลาวคนไทย เพราะว่าผัวเขานี่สามีเขานี่เป็นคนไทยนะครับ แล้วเป็นคนที่มีสถานะที่ดี เอาง่ายๆครับ ก็ถือว่ามีธุรกิจหลายอย่าง ทีนี้คือผมนั่งดูนะครับ ผมนึกถึงว่า ตอนที่คอมเมนต์และตอนที่ส่งข้อความไปหาเขาเนี่ย ทำไมไม่คิดก่อนนะครับ เหมือนมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แต่บางทีเนี่ย เราไม่มีข้อมูล เอาง่ายๆครับ เราอย่ามาเล่นโซเชียลแบบ ถ้าเรามั่นใจพอว่าเรามีข้อมูล เรามีหลักฐาน โอเคนะครับ คุณพร้อมที่จะปะทะเขาว่าผัวเขานี่สามีเขานี่ค้ายาบ้าจริงหรือเปล่า หาหลักฐานมา คุณคอมเมนต์ตอบโต้กันไป โอเค ได้ อันนี้คือประมาณแบบว่าเล่นสนุกสนุก นี่แหละที่เขาเรียกว่านักเลงคีย์บอร์ด แต่สุดท้ายก็เป็นไงครับ พ่อแม่ก็ต้องอาย เขาบุกถึงบ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็บุกถึงบ้านด้วย ไม่ใช่ว่าเขามีเงินแล้วเขาจะไปกดขี่ หรือไปกดคนที่ยากจนกว่า มันไม่ใช่ คือพื้นฐานเนี่ย เจ๊นางนะ ที่ผมเคยพูดหลายคลิป เขาเป็นคนหนึ่งที่เคยช่วยเหลือสังคมใน สปป.ลาว สมัยหมวยปากเซ สมัยเจ๊โบ สมัยเธอยูนา เขาก็เป็น ผมก็เคยติดตามเขานะ ผมก็มองว่าเขาคนหนึ่งที่เป็นคนที่พูดชัดเจน แต่ผมเข้าใจว่าช่วงนี้หรือหลายๆ ปีที่ผ่านมาทำไมเขาหยุด เพราะสิ่งที่เขาพูดไปแล้วมันกระทบต่ออำนาจรัฐบาลใน สปป.ลาว บางทีเข้าใจความรู้สึกไหม คนเรามันก็ไม่อยากปะทะกับอำนาจมืดใน สปป.ลาวหรอก บางทีอ่ะ คนเรามันก็ไม่อยาก ถ้าคุณไปปะทะกับอำนาจมืดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างใน สปป.ลาว หรือธุรกิจทุกอย่าง บางทีมันก็ต้องสูญเสีย มันก็ต้องแลก นึกออกไหม คนเรามันก็ต้องรักครอบครัว ถ้าคิดจะอยู่ใน สปป.อันนี้คือผมเข้าใจนะครับ ผมก็ผ่านจุดนั้นมานะครับ แม้กระทั่งตัวผมเนี่ย ทุกวันนี้ผมตัดขาดทุกอย่างกับพ่อแม่ญาติพี่น้องทุกอย่าง คือผมโชคดีหน่อยก็คือว่าไม่ได้ผูกพันกับญาติพี่น้องใดๆ เลยนะครับ ผมตัดสินใจชีวิตตัวคนเดียวนะฮะ อันนี้คือพูดประเด็นวกวนมาที่เจ๊นาง แล้วนี่คือมันเป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่สั่งสอนนักเลงคีย์บอร์ดใน สปป.ลาว ว่าคนที่เขาถึง เขาไม่ปล่อยผ่านนะ ไม่ใช่ว่าเพิ่งเข้าถึงอินเทอร์เน็ตแล้วเล่นเพื่อความสนุกทำให้คนอื่นเดือดร้อน หรือไปคอมเมนต์สุ่มสี่สุ่มห้านะครับ กฎหมายมันมีนะ คิดว่าอยู่ในประเทศไทยแล้วพิมพ์ใส่เจ๊นางอยู่ใน สปป.ลาว เขาจะทำอะไรไม่ได้ ไม่ใช่นะ ผัวเขาเป็นคนไทยครับ อันนี้ผมก็อยากจะฝากเตือนเหมือนกันนะครับว่าอย่าไปทำแบบนั้น ถ้าคอมเมนต์ใน คืออย่างผมเนี่ย ผมวิพากษ์วิจารณ์การเมือง โจมตีรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวเนี่ย แต่ถ้าคนไหนที่พิมพ์แบบขายของไลฟ์สด ขายของออนไลน์ คือมันไม่ได้เกี่ยวกับการเมือง คุณนึกออกไหมครับ เราจะไปคอมเมนต์ทำไมอะ โอเค ถ้าเขาอยู่ในเพจการเมือง วิจารณ์การเมือง ในคลิปเขา โอเคครับ ผมอาจจะไปพิมพ์ หรืออาจจะไปตอบโต้ หรืออาจจะไปแสดงความคิดเห็นโดย my opinion เนาะ ถูกต้องไหม อันนี้คือมันไม่ได้เกี่ยวกันเลย เขาไลฟ์สดขายของ หรือขายสินค้าของเขา ธุรกิจของเขา เราจะไปพิมพ์เขียนในที่สาธารณะ หรือว่าที่คนกำลังไลฟ์สดอยู่เป็นร้อยเป็นพันคน สามีคุณเลิกขายยาบ้าหรือยัง ส่งข้อความไปให้ผัวคุณเนี่ยเอายาบ้ามาส่งที่นี่หน่อย อะไรอะ หลักฐานมันมี เป็นไง สุดท้ายก็ออกมายกมือไหว้ขอโทษ นักเลงไม่พอ นี่เขาเรียกว่านักเลงไม่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับพี่น้องคนใน สปป.ลาวนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องครับ สบายดี สวัสดีครับ